เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand
คนไทยตามแห่สุดๆ นักท่องเที่ยวแห่เที่ยว เออ บึงฉวาก เอาสิ เอากับเขา ตอนนี้เราต่อสายไปที่สวสมชายแสวงการ สวัสดีครับพี่เอ๋ครับ
สวัสดีครับคุณวาสนพงศ์สวัสดีท่านผู้ฟัง เอฟ เอ็ม ร้อยห้าครับวันเด็กไปเที่ยวไหนคุณว่า
ความที่ไม่มีเสียง เออผมผมกะเวลาผิดเลยเข้าสายไปนิดนึงพี่เอ๋ไม่มีเสียงนักการเมืองพูดเลยวันนี้ วันเด็กเราเป็นผู้ใหญ่เราเลยอยู่บ้านครับสวครับ
อ๋อนึกว่าไปเที่ยวชั้นสิบสี่ครับ
อือฮึ เล็งอยู่ตลอดเลย <laughs> ไป
โอเคอ่ะ
ไปดูทางออนไลน์อยู่
อันนี้ผมสรุปผมสรุปว่าที่น่าห่วงนะ
อืม ฮะ
อันนี้ว่าเออผมไม่ได้ไปเองแต่ว่าครอบครัวไปเขาไปดูงาน Open House ที่เตรียมอุดม
อ่า
เตรียมอุดมเนี่ยนะ
ครับ
มันมีอันหนึ่งที่น่าที่น่าแปลกใจและเป็นอันที่ถ่ายมาเองโดยภรรยาผมแหละ
อ่า
ครับเขาถามว่า do you agree with government digital wallet policy
อ่าฮะ
เขาให้ให้เด็กเด็กมัธยมนะมสามเนี่ยนะครับที่จะไปเข้าเตรียมอุดมเนี่ยนะครับไปแปะปรากฏว่าเขา
ครับ
disagree กันหมดเลย agree มีอยู่สักยี่สิบรายอ่ะจากเป็นร้อยอ่ะนะ
ครับ
ไอ้นี่ไอ้นี่แสดงว่าเด็กเขาก็เข้าถึงข้อมูลข่าวสารนะที่เขาจะไม่เห็นด้วยกับ
ห้า
digital wallet เดี๋ยวจะพูดต่อไปว่ามันยากยังไงที่รัฐบาลควรจะเลิกหมกมุ่นแล้วไปทำอย่างอื่นผม support ให้รัฐบาลทำอย่างอื่นนะจะได้ไม่เสียเวลา
ครับ เดี๋ยวก่อนทั้งหมดนี้จะเอาไปอภิปรายด้วยไหมแล้วอภิปรายได้แปดสิบสี่คนหรือยัง
แปดสิบแล้ว
<laughs> ได้อีกสี่ไหมครับ
เอาเอาอีกสักยี่สิบพอ
โอเค <laughs> เลยเลยไป
วันนี้ทะลุร้อยเราให้ทะลุร้อยนะวันพรุ่งนี้สองวันนะครับเพราะว่า
โอเค ได้แน่ๆว่างั้น
เรา
อือฮึ
มันได้อยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงนะครับ
ครับครับโอเค
เอ่อแล้วมีคำถามหนึ่งที่น่าห่วงครับอันนี้น่าห่วงเลย
ครับ
Do you agree that the
ครับ อ่าอ่าต่อฮะ
entire Constitution including section one and two ก็คือหมวดหนึ่งหมวดสอง regarding the monarchy
อ๋อ ครับแก้
rewritten โอเค
รัฐธรรมนูญอือฮึอืม
ปรากฏว่าที่น่าห่วงคือไอ้สิ่งเหล่านี้มันครอบงำไปที่เด็ก
อืม
disagree เนี่ยแค่สิบกว่าคน agree เนี่ยเต็มแผ่นอีกแล้ว
อื
นั่นคือหมายความว่าสิ่งที่เขาทำงานการเมือง
ม ใช่
กับความคิดคนเยาวชนทั้งหมดนะครับ
ฮะ
เอ่อผมไม่โทษพรรคการเมืองละอันนี้คือเขาทำมาจนสำเร็จแล้วเขาเรียก
ครับ
จุดเข้าไปอยู่ในประกายความคิดเหมือนคนรุ่นผมรุ่นผมนะไม่ใช่สิบสี่ตุลานะรุ่นผมอยู่ประมาณหกตุลา
ครับ
นะครับ
ครับ
เอ่อมันเข้าไปอยู่ในรากของการรับผิดชอบชั่วดีการต่อสู้เพื่อสังคมและการไม่ยอมสยบต่อความไม่เป็นธรรมในสังคมนะครับ
ห้า ครับ
อันนี้คือสิ่งที่น่าห่วงแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยประเทศชาติมันจะผมพูดตรงๆนะ
ตกอยู่ในอันตรายขัดแย้งสูงอืมอืมอืม
ใครคิดอะไรอยู่นะ มันจะจบไม่สวยอ่ะแล้วมันจะจบในรุ่นเราจริงๆรุ่นผมรุ่นคุณว่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งที่น่าห่วงมากนะครับ
ครับครับ เข้าใจ อืมอืม ครับเราเราเข้าใจตั้งแต่ต้นเนอะพี่เอ๋เนาะคือความที่ว่า
เช่นเดียวกับที่ อืม
เขารณรงค์กันไปที่เด็ก เพราะเขาเข้าใจว่าผู้ใหญ่เนี่ยค่อนข้างจะมีพื้นฐานความรู้แน่นพอสำหรับเรื่องสถาบันเรื่องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนาะในขณะที่เด็กเนี่ยก็ใหม่ๆใช่ไหมพอเขารณรงค์เข้าไปเด็กก็เชื่อมี activation คือมีการเคลื่อนไหวเป็นแบบ ครบสูบขณะเดียวกันไอ้ generation gap ที่เกิดจากการเสพสื่อเนี่ยมันถ่างขึ้นไปทุกที และเกิด disruption ในหลายๆวงการอย่างที่เราทราบอันนี้ก็ไปทั่วโลกไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่ ทำให้เขาขยี้ลงไปแล้วมันทำให้เกิดผลประกายไฟเป็นจุดติดพี่เอ๋อืม
ครับแล้วแล้วที่หน้าโพลอีกอันหนึ่งอันนี้คือโพลที่ไม่เป็นทางการนะเขาเปิด
ครับ
Open House ธรรมดาเด็กม สี่ ม ห้า ของเตรียมอุดมเนี่ย เออเขาก็ทำผมก็ถามลูกๆนะว่าเขาบอกว่าไปรับจ็อบมาจากพรรคการเมืองหรือเปล่าเขาบอกไม่มันเป็นรับรับทางความคิดละเพราะว่าที่ที่มหาลัยต่างๆก็ทำกันแล้ว
ห้า ครับ
นะครับอันนี้อันตรายนะครับที่ผมอยากจะฝากว่า
ครับ อืม
ภาครัฐไม่เข้าใจและเข้าไม่ถึงเขาแล้วนะครับไกลมาก
อืม ครับ
และที่สำคัญนะอันนี้เมื่อกี้เด็กอันนี้ไปดูประชาชนทั่วไปนะโพลนิด้าล่าสุดก็ออกมาว่า ประชาชนรู้สึกหวาดกลัวปรากฏว่าสำรวจเรื่องตำรวจ ในสายตาประชาชนเนี่ย สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาชญากรรมออนไลน์ไม่เชื่อมั่นคดียาเสพติด ยี่สิบห้าจุดเจ็ดสาม คดีฆาตกรรมไม่เชื่อมั่นสูงขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะ
อืม
นะครับผมในฐานะอดีตกรรมการ กรรมาธิการพรบปฏิรูปตำรวจมาสองสมัยเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าเรื่องนี้ตำรวจมีส่วนสำคัญที่ยังปฏิรูปไปไม่ได้และ ถ้าขาดความเชื่อมั่นศรัทธาระยะหนึ่งมันจะเสียหายผมแนะนำอย่างนี้นะครับ ท่านผบตรครับ ด้วยความรักไม่รู้จักกันเป็นส่วนตัวแต่ผมคิดว่าผมเชื่อมั่นท่านว่าจะทำงานให้กับประเทศชาติบ้านเมืองในอีกหกเดือนข้างหน้าที่เหลือหลังจากที่รับตำแหน่งมาแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
โรงพยาบาลตำรวจ สังกัดอะไรคุณวาด
สังกัดตำรวจสิ <chuckles> โรงพยาบาลตำรวจ
ถูกต้องสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติโรงพยาบาลพระมงกุฎของทหารบกสังกัดกองทัพบก
แหม ฮะ ฮะ อา ครับ
โรงพยาบาลภูมิพลที่ฐานอากาศสังกัดกองทัพอากาศโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากองทัพเรือสังกัดกองทัพเรือ
อือฮึ ครับ
จะปฏิเสธความรับผิดชอบของผบตรมิได้
ฮะ
ว่าโรงพยาบาลตำรวจนั้นได้สร้างแรงสั่นสะเทือนต่อภาพพจน์ตำรวจในเรื่องความไม่เชื่อมั่นและสร้างผลกระทบอย่างที่เมื่อกี้ผมเล่าในโพลของ Open House ของเตรียมอุดมครับ
ครับ
นี่คือปัญหาที่ผมคิดว่าเราปล่อยให้สถานการณ์แบบนี้ไปไม่ได้ทุกคนบอกเอ๊ะทำไมคุณสมชายคุณเอ๋เนี่ย
อืม
ยังไม่เลิกแก้ไข ยังไม่เลิกยุ่งกินดีหมีอะไรบอกผมไม่ได้กินดีหมีครับแต่ผมรับมาเรื่องหนึ่งก็คือว่าเมื่อคุณทักษิณได้รับพระราชทาน พระพระมหากรุณาธิคุณอภัยลดโทษแล้วจากแปดเหลือหนึ่งปี
อือฮึๆ ครับ
นะครับสมควรรับโทษหนึ่งปี เหมือนกันครับคุณวาดครับ คุณวาดลองนึกตัวเองว่าตัวเองไปซื้อของเอาล่ะเขาจะขายของที่เป็นแบรนด์เนมนะแต่ว่าต้นทุนเนี่ยเป็นเพื่อนคุณวาดหรือคนที่รู้จักนะ ต้นทุนแปดร้อยบาท
ครับ
เขาขายคุณว่าในราคาทุนที่เขาอยู่ได้นะหนึ่งร้อยบาทคุณว่าดีใจไหมดีใจเนาะ
อืม ครับ
คนจะดีใจเพราะว่าแล้วมัน fair price คือมันหนึ่งร้อยแต่ถ้าราคาขายที่ยุโรปที่อเมริกามันจะแปดร้อยอะไรก็ว่าไปนะ
ครับ ครับ
ปรากฏว่าคุณว่าซื้อเป็นน้ำหอมแล้วกันหนึ่งร้อยบาทเป็นต้นทุนแต่ดีใจมากได้น้ำหอมหนึ่งร้อยบาท
อืม ครับ
ปรากฏว่ากลับมาถึงบ้านเปิดขวดแล้วมันเหลือครึ่งขวด
อ้อ ครับ
หนึ่งร้อยมันไม่เหลือเต็มขวดมันเหลือครึ่งขวด
อา ครับ
หนึ่งปีมันเหลือหกเดือน
ครับ
โดยไปแอบออกพระราชบัญญัติคาไว้และกฎกระทรวงและระเบียบโอเคนะ
อา ครับ อืม
ว่าอ่ะทำใจไม่รู้จะทำยังไงนะปวดหัวโกรธก็โกรธแต่ไม่รู้ทำไงได้ของมาครึ่งขวด
ครับ
มันขี้โกงนี่หว่าอ่ะผมตอบก่อนนะมันขี้โกงนี่หว่า
ฮะ ครับ
อ่ะเสร็จแล้วพอคุณวาดเปิดน้ำหอมออกมาพับแทนที่ได้น้ำหอมนั้นปรากฏมันเป็นแอลกอฮอล์ผสมหัวน้ำเชื้อแล้วก็น้ำเปล่า
อือ ๆๆ ครับ
มันระเหิดเกือบหมดแล้วตอนนี้กำลังจะหมดแล้ว
ฮะ ครับ
เช่นเดียวกันกับกรณีที่คุณทักษิณไม่ได้เข้าอยู่ในเรือนจำเลยเข้าไปสิบสองชั่วโมงครึ่งแค่แดนแรกรับซึ่งเป็นประตูห้องรับแขกนะครับตรวจสุขภาพแล้วก็เที่ยงคืนครึ่งหลักผมจะเล่าให้ฟังว่าโรงพยาบาลตำรวจเป็นที่รับนักนักโทษเด็ดขาดที่ต้องมารักษาตัวในโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งและที่สำคัญคือนักโทษทุกคนจะต้องไปไหนครับถ้าเราอยู่ตรงสี่แยกเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ
เออๆ ครับ อืม ครับ
เขาเรียกตึกตึกเอ่อดูตึกอุบัติเหตุแล้วกันนะชื่อตึกอุบัติเหตุอะ
อา ครับ
ติดกับบันไดทางเข้าตรงข้ามเซ็นทรัลเวิลด์เลย
ครับ
จะเป็นชั้นห้าอันนี้ข้อมูลจากตำรวจนะโรงพยาบาลตำรวจที่ก็ทนไม่ไหวแล้ว
อืม อื
นะ
ม ๆ
ชั้นห้าทั้งชั้นจะเป็นฟลอร์สำหรับเป็นที่คุมขังนักโทษหมายถึงว่าเขาไม่ได้เอากรงมาใส่นะแต่เขาปิดทั้งชั้นมีระบบนักโทษไม่ว่าจะป่วยไส้ติ่งแตกไม่ว่าเป็นโรคกระดูกที่ต้องมาผ่าตัดเป็นโรคความดันโลหิตสูงที่ต้องมาเป็นโรคโควิดติดปอดเป็นโรคเส้นเลือดตีบต้องมาบอลลูนคล้ายๆกับโรคคุณทักษิณเนี่ยนะ
ครับ
จะต้องเข้าไปอยู่ชั้นห้าแล้วมีระบบปิดครับมีเจ้าหน้าที่ควบคุมหัวท้ายออกไม่ได้แล้วจึงส่งไปผ่าตัดตรงนั้นตรงนี้แล้วก็กลับมาไม่รวมถึงว่าต้องตีจวนมาด้วยนะ
ครับ
โอเคแล้วส่วนใหญ่ก็คือข้อมูลที่ผมได้รับคำชี้แจงจากกระทรวงยุติธรรมกรมราชทัณฑ์เองตลอดหนึ่งปีตั้งแต่หนึ่งตุลาหกห้าจนถึงวันที่ยี่สิบห้าธันวาที่ชี้แจงกันต่อกรรมาธิการเราโมโอ้อวดเรามีนักโทษไปทั่วประเทศไปออกรักษาตัวข้างนอกเนี่ยมีแค่ สามพัน กว่าคน
อืม
ทั้งหมด เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ไปเช้าเย็นกลับอย่างมากพักไม่เกินหนึ่งคืนเพราะจะต้องเสียผู้คุมและเจ้าหน้าที่ไปทั้งหมดเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ผู้บัญชาการเรือนจำจึงได้ตกลงกับแพทย์ที่รักษาแล้วเอากลับไปฟื้นตัวในเรือนจำครับ
ครับ
นะครับหรือถ้าอยู่กรุงเทพก็ไปฟื้นตัวที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ผ่าตัดในขณะที่เครื่องมือแพทย์ของโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่มีเนี่ยให้เอากลับไปอ่ะอันนี้คือโจทย์ที่หนึ่งนะคุณทักษิณไม่ได้เข้ากระบวนการชั้นห้าของตึกอุบัติเหตุ
อืม ครับ
เลยนะครับไปที่ชั้นสิบสี่เลยและที่สำคัญ มีข่าวลือเรื่องสตอรี่ที่ไทยโพสต์ลงแล้วนะครับ
ครับ
ไม่มีอาการที่เกี่ยวข้องก็ไปตรวจแล้วกันนะเป็นหมอและนอกราชการทั้งสิ้นที่เกษียณอายุแล้วจึงไม่กลัวประมวลกฎหมายยามาตราหนึ่งห้าเจ็ดมีการสร้างสตอรี่อะไรต่างๆผมจะยังไม่พูดนะแต่วันหนึ่งจะเป็นเอกสารส่งไปที่ปปชและศาลนะครับ
ฮะ
เรื่องสรุปก็คือว่าคุณทักษิณอยู่ไหมขณะนี้นะ
อืม
ผมเสียดายที่คุณชัยชนะเดชเดโชและกรรมาธิการการตำรวจถูกปรามาสว่าปาหี่
ฮะ
เพราะขึ้นมาชั้นที่สี่แล้วไม่ได้เข้าไปดู
ครับ
ผมว่าถ้าเข้าไปดูนะจะเจอคุณทักษิณเห็นไหมที่ผมแก้ตัวแทนนะ
ฮะ ครับ
จะเจอคุณทักษิณแต่เจอครบร้อยสามสิบวันหรือเปล่าไม่รู้แต่เจอแน่วันนั้นถ้าเข้าไปนะครับสองจะรู้ว่าอาการป่วยเป็นอย่างไรซึ่งคนไปพูดอย่างไรก็ตามเนี่ยมาสื่อสารกับผมบอกก็ เอาเอาท่านผู้ฟังเชื่อไม่เชื่อดูแล้วกันนะครับ นายแพทย์ที่ผ่าเนี่ยที่สอเสือแล้วกันไม่เอ่ยชื่อท่านนะเป็นนายแพทย์นอกราชการเกษียณแล้ว
อืม ครับ
นะครับ เป็นหมอออร์โธปิดิก เมื่อกี้สี่โรคที่พูดถึงความดันโลหิตสูงเส้นเลือดตีบ โควิดเรื่องเอ่อกระดูกเสื่อมเนี่ยแก้ไขได้หมดโดยไม่ใช่เป็นเรื่องโรคร้ายแรง
ฮะ
โรคที่เจาะสี่รูที่หัวไหล่และทำ เอ็ม อาร์ ไอ เข็นรถเข็นกันมาดูเนี่ยนะโดยทีมทีมนอกทั้งหมดนะแม้กระทั่ง เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยหมอในโรงพยาบาลตำรวจเขาร้องเขาเขาสื่อสารมาว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องเขาไม่ได้ดูเลยเพราะว่ามันจะมีเรื่องหนึ่งห้าเจ็ดจึงใช้ใช้หมอคนนอกและทำให้เขาเนี่ย เอ่อเห็นว่าผลเป็นตามที่ว่าแล้วกันนะโอเค
อือฮึ
ใช้หมอภายนอกชื่อสอเสือ
ฮะ
สอเสือสระอุรอเรือพอพานแล้วกันตัวสุดท้ายไม่บอก
ฮะ
คุณมีแล้วนะครับ
ครับ
ผ่าตัด คำตอบจากหมอที่บอกผม ว่าอาการผ่าตัดแก้ไขหัวไหล่หรือไหล่ติดหรือกล้ามเนื้อฉีกจากหัวไหล่เนี่ย ย้ำเลยนะครับขีดเส้นใต้ที่กรมราชทัณฑ์แถลงว่าเป็นอันตรายต่อชีวิตเนี่ยนะครับ จะผ่าตัดไม่ได้
อือฮึ
เห็นไหมกลับข้างกันไหม
ฮะ
มันขัดหรือแย้งอันนี้ไปศาลเนี่ยกรมราชทัณฑ์อาจจะติดคุกกันเป็นแถวนะเพราะกรมราชทัณฑ์แถลงอันนี้มาเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่ใครตื่นเต้นโอ้ยแถลงมาชัดเจนเขาพูดกับกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนชุดผมเนี่ยนะ
อืม
มาตั้งสามสี่เดือนแล้วโดยอ้างเหตุว่าเครื่องมือแพทย์ไม่พอต้องส่งไปรพตำรวจโดยอ้างว่าถ้าปล่อยไว้เนี่ยอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตต้องเฝ้าระวังใกล้ชิด มันขัดแย้งกับการผ่าตัดหัวไหล่ ซึ่งเป็นงานออร์โธปิดิกงานออร์โธปิดิกเหมือนกับบางอย่างนะครับถ้าคุณเป็นเอ่อเป็นโรคไตวายได้เป็นโรคหัวใจวายได้เป็นโรคความดันโลหิตสูงมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อือฮึ ฮะ ฮะ
แม้กระทั่งถอนฟันยังทำไม่ได้เลย
เออ ๆ เดี๋ยวเลือด เอ่อถอนฟันเรื่องใหญ่
อ่า
ใช่ครับ เออครับ
อ่าเหมือนกันครับผ่าตัดหัวไหล่เนี่ยหมอจะไม่ผ่าตัดให้ผ่าตัดเข่าหมอก็จะไม่ผ่าตัดเข่าเข่าให้
ครับ ครับ ฮะ ฮะ
นะครับผ่าตัดไส้ติ่งถ้ามันจำเป็นไส้ติ่งจะแตกอันนั้นต้องเสี่ยง
อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักฐานทางการแพทย์ซึ่งเวชระเบียนจะเกิดขึ้นในศาลในอนาคตคือ การผ่าตัดพิสูจน์นั้นได้บอกว่า อาการณวันที่ผ่านะซึ่ง
ครับ
เอ็ม อาร์ ไอ วันนั้นนะมาทำประมาณหกสิบวัน
ฮะ
ยืนยันว่าขณะนั้นเนี่ยไม่ได้ป่วยหนักครับ
อา
เห็นไหมกลับข้างกันนะคนบอกว่าป่วยหนักแต่หลักฐานการผ่าด้วยหัวไหล่เป็นการฟ้องจากหมอออร์โธปิดิกและหมอทั่วไปตอนระดับศาสตราจารย์ทั้งนั้นแหละครับที่ได้บอกกับผมว่า
ฮะ ฮะ
นั่นแหละแสดงว่าไม่ได้ป่วยหนักจริงนะครับ
ครับ อืม
ผมก็จะไม่ตอบแล้วว่าคุณทักษิณจะอยู่ไม่อยู่อันนี้ราชทัณฑ์ก็ต้องตอบเป็นการสมคบร่วมคิดกันระหว่างหมอกับ กรมราชทัณฑ์หรือไม่อันนี้เป็นโจทย์ที่สังคมตั้งคำถามนะ
ฮะ ครับ
ตำรวจราชทัณฑ์มาชี้แจงสามครั้งบอกว่าราชทัณฑ์ไม่มีอำนาจในการเอานักโทษกลับผมถามว่านักโทษทั่วประเทศ สามพัน คนที่คุณเอากลับอะแล้วคุณเหลือไว้นะครับรักษาเกินสามสิบวันมีแค่ร้อยกว่าคนนะ
ฮะ อืมอืม
ปัจจุบันเนี่ยก็เอากลับเกือบหมดแล้วนะ
อืม
โอเคนะหกสิบวันมีอยู่ร้อยคนเนี่ยนะครับ
ฮะ
ไอ้สถิติสามสิบวันเนี่ยมีอยู่ร้อยคนหกสิบวันมีสามสิบสามคนเนี่ยก็กลับเป็นส่วนใหญ่นะแล้วก็
ครับ
สามคนเนี่ยเป็นโรคจิตสองคนอยู่ที่พิษณุโลกคนหนึ่งอยู่ที่สถาบันกัลยาคนหนึ่งคือสองร้อยสิบวันกับห้าร้อยสิบเจ็ดวันแล้วก็อีกคนหนึ่งคือคุณทักษิณป่วยเป็นอะไรไม่ถามแล้วหนักแค่ไหนที่บอกว่าอันตรายถึงชีวิตเนี่ยต้องแจ้งให้สังคมเห็น
อืม ฮะ
และ ราชทัณฑ์กับตำรวจตกลงกันเสมอครับว่าเอานักโทษไปไว้สมุทรปราการเอานักโทษไปไว้ที่นครศรีธรรมราชยกเว้นในแป้งนาโนดที่หนีไปผบตรก็บอกว่าจะตามเรื่องคดีแป้งนาโนด
อืม
แต่ทำไมไม่ตามคดีคุณทักษิณล่ะครับ
ฮะ
นะครับอันนี้ผมฝากไปอย่างท่านผบตรนะก็ด้วยความเป็นห่วงรักนะครับชั้นที่สี่จะทำให้เกิดสึนามิศรัทธาและจะทำร้ายประเทศ อย่างที่สุดและจะทำให้เกิด การเท ไม่ว่าสูตรที่เดิมเราดีใจว่าเอาเหลืองบวกแดง สู้ส้ม วันนี้เหลืองกำลังจะบวกกับส้ม
เออเหลืองบวกแดงสู้สู้ส้มเนี่ยพูดกันไปเองนะพี่เนาะไม่รู้เหลืองเขาว่าไงแดงเขาว่าไงแล้วเขาบวกกันไหมอันนี้คนพยายามจะพูดกันไปเองปลอบใจกันไป
ใช่ใช่
ตอนนี้เหมือนเราจะเถียงกันเรานี่คือคนไทยนะพี่เราเถียงกันในเรื่องเศรษฐศาสตร์ว่าบ้านเมืองมันวิกฤตหรือไม่วิกฤตมันมีข้อบ่งชี้ที่อธิบายได้
ทีนี้
อ่ะในขณะเดียวกันเราก็มาเถียงกันเรื่องป่วยหนักป่วยไม่หนักซึ่งมันต้องมีข้อบ่งชี้อธิบายได้เหมือนกันถูกไหมพี่เอ๋
โอเค ผมผมว่าไม่ใช่เรื่องของใครบางคนที่พยายามมาเปลี่ยนสีนะแก้แทนนะว่าโอ้ยอย่าไปคลั่งเลยมันควรจะปลองดองมันคนละเรื่องกับการปลองดองไอ้นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการปลองดอง
ถูกอืม อันนี้ความยุติธรรม
คือทำกระบวนการยุติธรรมให้ถูกต้อง
อืมอืมอืมเข้าใจ
นะครับอ้างเรื่องนักโทษต่อนนิดเดียวอ้างเรื่องนักโทษในคุก
อืม ครับ
ล้นคุกนะครับขณะนี้ตัวเลขในคุกในคุกนักโทษเหลือไม่ถึง
ฮะ
สองแสน คนนะครับ
ครับ
จากปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองที่ทำกฎหมายหลายๆเรื่องเพื่อปล่อยนักโทษออกไปนะครับโทษเบาเนี่ยออก
อืม
สามแสนเจ็ดหมื่น ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบหก คน ปีหกห้าเหลือ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คนปีหกหกเหลือแค่ สองแสน คนต้นปีหกเจ็ดเนี่ยเหลือจริงๆนักโทษแต่แค่แสนเก้าที่เหลือเป็นฝากขังนะครับ
ฮะ
ก็ข้ออ้างอีกอันหนึ่งที่กำลังอ้างว่าระเบียบอันนี้ผมอธิบายเลยนะ
อืม
ระเบียบที่จะออกไปเป็น House Arrest หรือไปอ้างกันอยู่ระหว่างรัฐมนตรีสองสามคนเนี่ยนะครับ
อืม คุมขังที่บ้านนะนะอืมอืม
ผมยืนยันว่าบันทึกข้อมูลในกรรมาธิการไม่เป็นความจริงเลย
ครับ
ไม่อยู่ในเจตนารมณ์ของกฎกระทรวงตั้งแต่ปีหกสาม กฎกระทรวงปีหกสามออกมาเพื่อเอานักโทษจำนวนมาก ห้าสิบถึงร้อย คน ไปทำงานในนิคมอุตสาหกรรมอันนี้ยกความดีให้เขาอ้างเลยนะครับว่าเกิดจากไอเดียของคุณวิกรมกรมดิษฐ์ว่าถ้าเอานักโทษไป
ฮะ
ไปทำงานในดีกว่าไปลอกท่ออย่างเดียวอะทำงานฝีมือในโรงงานอิเล็กทรอนิกส์ทำงานฝีมือในโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าอะไรก็ได้เนี่ย
อืมอืมอืม ฮะฮะ โอ้ยสมัยก่อนเขาก็ทำ
ไปแล้วมีปัญหาคือไปเช้าเก้าโมงถึงบ่ายสองต้องเอากลับแล้วเขาจะต้องทำ
อ่าจำได้ เข้าใจ
ที่พักให้อยู่สักสองอาทิตย์หนึ่งเดือนเป็นนักโทษชั้นดีแล้วได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับอันนี้จะเกิด
เออ ความที่เขาเป็นนิคมอุตสาหกรรมสำหรับสำหรับคุณวิกรมนะฮะและแต่ก่อนเนี่ยคือเขาก็เขาก็ให้นักโทษเนี่ยทำฝึกการอาชีพต่างๆเนี่ยโดยใช้ใช้ใช้ทำใช้ทำเครื่องเรือนน่ะพี่พี่เอคงคงจำได้นะเวลาเปิดคุกแล้วมีเครื่องเรือนขายอ่ะพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเออแต่สมัยนี้มันก็ต้องทำเออหลายอาชีพอันนี้เข้าใจได้แต่มันไม่ใช่ข้อนี้
อ่าเป็นไม้พวกอะไรนะครับอ่าเฟอร์นิเจอร์ ทีนี้เจตเจตนาของเขาเนี่ยคือเรื่องนี้ครับเพราะฉะนั้นที่มาบิดกันในขณะนี้เป็นบ้านเนี่ยนะครับ
อ่าอ่าเข้าใจ ครับครับ ครับ
ไม่จริงนะครับแล้วใครบิดมานะครับ
ครับ
เตรียมเตรียมหนึ่งห้าเจ็ดไว้ได้เลยนะครับแล้วก็เป็นดำเนินการในคดี
อืมครับครับ ครับ
ผมผมมีเวลาสั้นๆอธิบายดิจิตอลวอลเล็ตนิดเดียวเรื่อง
สามสิบวิสุดท้ายพี่เอโอโอจะเออเกินนะเกินอ่ะครับ
เรื่องไม่วิกฤต นะครับวันนี้เนี่ยไปดูอาจารย์กอบศักดิ์ภูตระกูลนะก็ยืนยันข่าวดีประเทศไทยจะไม่วิกฤตอีกหลายเรื่องนะแต่สรุปท้ายคือค่า
ห้า ครับ
จี ดี พี ของประเทศไทยปีนี้จะโต สองจุดเจ็ด ถึง สามจุดเจ็ด
ครับ
แล้ววิกฤตประเทศไทยไม่ใช่เพราะฉะนั้นผมเรียนท่านนายกและคณะรัฐมนตรีผ่านและคณะกรรมการดิจิทัลว่าเอกสารที่คณะกรรมการกฤษฎีกาได้ส่งถึงท่านนั้น
ห้า
มีความละเอียดรอบคอบรัดกุมมากเพราะฉะนั้นการเดินหน้าลุยไฟไปผิดทั้งมาตรา ห้าสิบสาม ห้าสิบเจ็ด มาตรา เจ็ด มาตรา หก มาตรา เจ็ด มาตรา เก้า และมาตรา สี่สิบเก้า ของพรบวินัยการเงินการคลังรังแต่ทำให้รัฐบาลมีปัญหาเรื่องแบบเดียวกับจำนำข้าวเพราะฉะนั้น
อันนี้เป็นเป็นหนังเป็นหนังตัวอย่างของสวที่จะพูดต่อไปเดี๋ยววันพุธเจอกันพี่เอหมดทุกวิแล้วเดี๋ยวโดนตัดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์ห้า Smile Thailand